กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ True Insider นะครับ เราจะมาต่อกันด้วยเรื่องราวของพระเอกหน้าหนวดสุดหล่อคนนี้ครับ บอยปกรณ์ซึ่งในระยะหลังๆเนี่ยนะฮะได้ถูกมรสุมข่าวฉาวนะครับ โจมตีเอาหลายระลอกเหมือนกันนะฮะ จะมีเรื่องอะไรบ้าง เชิญขยายพร้อมๆกันเลยครับ
ไม่รู้เป็นเพราะอะไรค่ะ รู้สึกเหมือนว่าเวลาช่วงปลายปีลากยาวถึงต้นปีถัดมาแบบนี้ที่ไร พระเอกจอมทะเล้นบอยปกรณ์ฉัตรบริรักษ์ของเรา ถึงได้จะเจอมรสุมข่าวฉาวโหมกระหน่ำทุกทีอาจเรียกได้ว่าเป็นช่วงที่พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกก็ว่าได้ค่ะ ดูอย่างเมื่อครั้งตอนช่วงปลายปี 2556 ที่เดินปล่อยภาพหลุดตอนไปเที่ยวกับแก๊งเพื่อนๆที่เกาหลี แล้วมีสาวนางหนึ่งอ้างว่าได้มีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับหนุ่มบอย งานนี้ทำเอากลายเป็นข่าวใหญ่ส่งท้ายปีนั้นกันเลยทีเดียวค่ะ หลังจากลือกันไปต่างๆนานาจนหนุ่มบอยต้องออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวพร้อมกับยืดอกยอมรับว่าภาพหลุดที่เกาหลีเป็นรูปตนจริงๆ นอกจากนี้ยังได้กราบขอโทษผู้ใหญ่ทุกคน ครอบครัวและแฟนคลับทั้งน้ำตาที่ทำให้ทุกคนผิดหวังค่ะ หลังผ่านเหตุการณ์นี้มาได้เกือบครบปี ไม่ทันไรก็มีมรสุมข่าวพัดใส่ครั้ง เรื่องราวครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงปลายปี 2557 ที่ผ่านมาค่ะ พระเอกหนุ่มของเราได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องที่ช่อง 3 ต้นสังกัดของเขาจะถูกขึ้นให้เป็นจอดำผ่านทาง IG จนกลายเป็นเรื่องราวดราม่าที่มีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยถกเถียงกันอย่างเผ็ดร้อน ฝั่งของคนที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยก็ต่อว่าโจมตี รวมถึงตัดพ้อต่อว่าและรู้สึกผิดหวังในตัวพระเอกในดวงใจของเขาจนหนุ่มบอยออกมาให้สัมภาษณ์ชี้แจงว่าตัวเขาเข้าใจที่ต่อว่าเรื่องการแสดงความคิดเห็น แต่ก็ไปห้ามความคิดใครไม่ได้ ไม่ได้โกรธเคืองอะไร ทุกคนมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็น แต่รู้สึกไม่ดีที่เห็นคนมาทะเลาะกันในไอจีของตัวเอง ต่อไปคงต้องระวังมากขึ้นค่ะ ยังค่ะยังค่ะ เรื่องราวดราม่ายังไม่หยุดเพียงแค่นี้นะคะ ยังมีเรื่องราวหนักๆเกิดขึ้นตามมาอีก คราวนี้เป็นเรื่องราวระดับประเทศกันเลยทีเดียว เมื่อจู่ๆมีชื่อของบอยปกรณ์เข้ามามีเอี่ยวกับนายกิติศักดิ์มัทุจัดหนึ่งในผู้ต้องหาคดีทุจริตยักยอกเงิน สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง หลังจากที่นายกิติศักดิ์ได้ขายรถยนต์สปอร์ตสุดหรูยี่ห้อดัง ให้กับพระเอกหนุ่มในราคาที่ต่ำกว่าความเป็นจริงค่อนข้างมาก เบื้องต้นหนุ่มบอยได้เข้าให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและปปง.เรียบร้อยแล้วพร้อมกับนำเอกสารซื้อรถมายืนยันว่าทำตามขั้นตอนทุกอย่างอย่างถูกต้อง ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นกับการทุจริตในคดียักยอกเงินของมหาวิทยาลัยชื่อดังแต่อย่างใดค่ะ แต่ความวัวยังไม่ทันหายความควายก็มาแทรกเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวอีกคราวนี้เป็นดราม่าเรื่อง IG ของน้องวันใหม่ น้องสาวสุดรักของหนุ่มบอย ที่ทางอินสตาแกรมจะยกเลิกบัญชีของน้องวันใหม่ เนื่องจากทำผิดกฎเพราะผู้ใช้มีอายุไม่ถึง 13 ปี และไม่ได้เป็นคนเล่นเอง เรื่องราวมันดราม่าก็เพราะพี่ชายทั้งสามพร้อมใจกันโพสต์ภาพ และติดแฮชแท็ก support ลินวันใหม่ และทีมวันใหม่ ซึ่งเหมือนเป็นการปลุกระดมแฟนคลับไปถล่ม CEO ของ Instagram กันอย่างมากมาย งานนี้ก็เลยถูกมองว่าทั้งสามพี่น้องทำตัวไม่เหมาะสม ไม่ยอมรับในกฎกติกา และให้ท้ายแฟนคลับ ล่าสุดพระเอกหนุ่มบอยปกรณ์ก็ได้ลบข้อความที่ติดแฮชแท็กออกไปแล้ว พร้อมโพสต์ข้อความขอโทษที่ทำให้กลายเป็นเรื่องราวดราม่าขึ้นมาค่ะแม่เจอแต่เรื่องราวหนักๆทั้งนั้นเลยนะคะหนุ่มบอย งานนี้อาจจะต้องมีการทำบุญสะเดาะเคราะห์กันยกใหญ่ซะแล้วล่ะค่ะ
ทางรายการ True Insider ก็ขอเอาใจช่วยนะครับให้หนุ่มบอยนั้นผ่านพ้นอุปสรรคมรสุมลูกนี้ไปได้ด้วยดีครับ